เก่งเก่ง
ลูกไส้บ่
เมียนครับ เอาผู้เลี้ยงต่อยได้ป่ะครับ
<laughs>
เลี้ยงต่อยได้เนี่ยเอาไปเลี้ยงต่อยได้เนี่ย
บ่ไหวแต่เจ้าของเลี้ยงเจ้าของยังบ่ไหวอยู่พ่อ
เอาไปเลี้ยงซอยนะ ครับผม
แวะซื้อข้าวมันไก่ให้พี่โอ๊ตพี่เยานะคะ แล้วก็เอาลงเอาเข้าบ้านสวนอีก3กล่อง ให้พี่โอ๊ตพี่เยาทั้งหมด5กล่อง เจ้าของบ่กินเลยเจ้าของรถคุ้มอ้วน
ก็สาได้เลยเรียบร้อยขอบคุณครับพ่อ สาได้ไหนได้พอเด้อ
เป็นน้ำเป็นน้ำ
ไป
ขายดีจนว่าอัน ข้าวมันเบิด ร้านนี้อร่อยสุดนะร้านประจำ
ไม่ได้ไปส่งนะบ้านเอฟครับช่วงนี้
อัน นี่แหละก็แวะซื้อนี่แหละนี่สิซื้อ
ไปส่งเอฟครับ
จะไปส่งพี่โอ๊ตพี่เยา แล้วก็เขาไปกินจากของน้ำ ร้านประจำแซ่บเมื่อนี้เพิ่นแถมให้หลายหลายสั่งหาเพิ่นให้6กล่อง
ถ้าแมนบ่ครับ
<laughs>
ออกไล่แล้วปฏิเสธได้บ่เนี่ยฮะ
อ๋อบ่ได้เด้
อู้เก่งเก่งเก้าอี้
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่นะคะมาแล้วนะสวัสดีทุกคนเลยพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ร้านข้าวมันไก่กำลังจะกลับเข้าบ้านสวน เพราะว่า เมลี่กลับบ้านมานอนบ้านอยู่ประมาณ1-2 คืน1 คืน2 คืนแล้วพี่น้อง วันนี้ก็จะกลับเข้าบ้านสวนแล้ว ตอนนี้นะคะแวะซื้อข้าวมันไก่นะคะไปฝากพี่โอ๊ตพี่เยารอบดึก ตอนนี้ก็ประมาณ2 จะ 2 ทุ่มแล้ว ก็เพราะว่าที่แรกว่าจะเมื่อตอนยามกลางเว้นตอนยามเช้ามันร้อน ตอนกลางวันมันแดดมันร้อนมากก็เลยออกมาค่ำๆแรงๆแหละกินข้าวแลงแล้วอยู่ กินข้าวกับคุณแม่กับคุณยายเสร็จแล้วก็ออกมา แล้วก็เลยโทรหาพี่โอ๊ตพี่เยาว่าจะกินอะไรไหมกำลังจะกลับเข้าบ้านสวน เพิ่นที่แรกเพิ่นสั่งอันอีหยังเนาะ ก็เลยอันนั้นมันปิดก็เลยว่ากินข้าวมันไก่บ่ก็เลยมาสั่งข้าวมันไก่ให้ เพิ่นว่าเพิ่นอยากซดอิหยังร้อนๆแต่ว่าหั่นบ่มีมันเบิดมันปิดแล้วเอ้ยเพิ่นบ่เปิดมั้งมื้อนี้ ก็เลยพอดีว่าจะมาสั่งข้าวมันไก่ให้ พวกเด็กๆพวกมากกี้พวกอันแม็กพวกหมกอ้วน ก็เรียกว่าอันร้านใช้ซีมีเกี๊ยวปิดอันเอาข้าวมันไก่บอยนะ ก็เลยแวะซื้อนะคะให้พี่โอ๊ตพี่เยาด้วยนะคะแล้วก็ซื้อเข้าไปฝากเด็กๆพวกมากกี้ด้วย กะบิดน้องเย็นเหล็กเข้าไปพี่น้องค่ะประมาณ10 กิโล15 กิโลประมาณเนี้ยเกือบเศร้า ข้าจะไปยังกระเว้นกันก็ห่อนโพด ก็เลยไปตอนเย็นๆนี่แหละค่ำๆดึกๆนี่แหละ ไปหอดกลับไปอาบน้ำนอนนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เขามีซ้อมไหมน่าจะยังไม่มีค่ายังไม่มีก็น่าจะเป็นวันพุธ วันพุธน่าจะมีซ้อมนะคะ เพราะเราไลฟ์วันนี้รอบนี้วันที่30เด็กๆบางส่วนก็กลับบ้านนะคะเหมือนพวกน้องตาต้าน้องกวินอะไรก็กลับบ้านบอสซัมก็กลับบ้านส่วนมากรอบนี้เพราะว่าไปเที่ยวกันมาไปเที่ยวมันพากันเมืองเขาก็กลับมาจากเที่ยวเสร็จก็แยกย้ายกลับบ้าน กลับบ้านพูดละ2-3 มื้อนะพี่น้องเพราะว่าก็เราไลฟ์กลุ่มปิดวันที่30เราก็มีเวลากลับบ้านอยู่พักผ่อนกลับบ้านแล้วก็ ซ้อมน่าจะเป็นวันพุธพรุ่งนี้วันอังคาร ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเรียบร้อยแล้วนะ ได้แล้วนะคะ โอเค ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ วางไว้หน้าตะกร้านะคะน้องเย็นเหล็กเมื่อนั้นเมื่อวานนี้แห้งผ้าน้องเย็นเหล็กไปรีแพ้แล้วไปเขาอูเรียบร้อยแล้วเพราะว่า อัน ล่างอันไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนสตอสเตอร์หมดเงินอีกแล้วจ้าพาน้องอันออกจากงานหลายคือแบบว่าไปแล่นไม่หลายๆจังซี่นะก็พาน้องเข้าอู่ซ่อมนิดหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะโอเคเมลี่ก็จะเดินทางเข้าบ้านสวนแล้วมันดึกแล้วนะคะบ่ได้ย่านดอกพี่น้องค่ะฟ้าวไปเพื่อนพี่โอพี่เยาเป็นหิวข้าวนะคะเดี๋ยวจะแวะไปให้พี่โอพี่เยาที่บ้านก่อนแล้วก็ค่อยเข้าบ้านสวนโอเคเจอกันที่บ้านสวนจ้า พี่น้องค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะคะบ้านหินเหล็กไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขามาในหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ภาษาเอาคือฮอดเร็วแท้หมู่เจ้าฮอดเร็วตัว ข่อยชั่วเตียฮอดเด้อขี่รถเป็นชั่วโมงอัน ขี่รถมานี่บิดจะมาปวดอัน มือเป็นอันตะคริวแล้ว นะคะเราก็ เลยมาอัน บ้านหาพี่โอ๊ตพี่เยาก่อนนะคะ เอาเนี่ยมาให้เพิ่น เอาข้าวมันไก่มาให้พี่โอ๊ตพี่เยาก่อน ชื่อถึงแล้วนะคะ ฮอดแล้วอึ๊บ ยูฮู เฮ้ย หมาหาคนสวยโอ้ยเจ็บดาก ปวดอีปี มาแต่เฮือนมาแต่บ้าน เอายังไงนี่ เอายังไง โยนได้ไหม มันไม่แตกฮับเอาสิ โอ้ย ว่าเจ้าของบ่หมู่บ่ได้ว่าได้เจ้าของเป็นยังไงบ้างคะอาการ
ไอ้ตัวกินข้าวเบิดมือ กินข้าวเบิดมือแม่นี่
โอ้ยเราว่าป่วยแล้วก็กินใหญ่
บ่ไข่เป็นยังหมูเป็นมือเดียว
เจ้าของเป็นอะไรบ้าเนี่ย
เจ็บคอยังเจ็บคอ
ตรวจอีกหรือยังว่ามันไข้มันนี่มันหายหรือยังยังไม่บอก
เข้ม
วันนี้วันที่6ตรวจแล้วก็ยังเข้มเหมือนเดิม
ไอ้เด้อ
อ่ะเมื่อตรวจ เพราะว่าอายุเมียนะมัน ถ้าเมียบ่เท่าเขาคือบ่เท่าหรอก มันพดกันไหม
อ๋อเอาเมียเป็นหลัก
แต่ว่าเรื่องกินบ่ได้เอาเมียเป็นหลักเด้
เออเป็นอย่างประเทศน่ะคือบ่อนเอาเมียเป็นหลักแนวกิน เอาไว้เอาหอยไว้ใส่อย่ามาใกล้หมู่หมู่บ่อยากใกล้ดอก
เออไม่ได้ไม่ได้
อืม
นั่งมาเนี่ยเออ
ไม่ได้กลัวเพราะเราก็ผ่านมาแล้วนะคะ
เบิ่งกันแล้วไม่อยากรีบนั่งแพ้กันนะ
มาที่ละสิแลนกอดเอารถเนี่ย ทำ
ขอบคุณน้องเมรี่มากนะจ๊ะขอบคุณมากเลย
โอเค ซื้อมาให้อันเด็กหน่อยไปซื้อแวะซื้อให้อันซื้อให้เด็กหน่อยนำ
จ้าขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนี่ไงบอกไอตอนนั้นที่เมรี่เป็นใช่ไหมเมรี่ไม่ฉีดยาใช่ไหมตอนนั้น
ฉีดยาอะไร
ฉีดตอนนั้นยังไม่ฉีดวัคซีนเนาะตอนนั้นเนาะตอนที่เป็นครั้งแรกนะ
จะเท่าจะบ่ได้เสียด
อ่านี่ไงก็
บ่ได้ฉีดแต่เที่ย
คือการบ่ฉีดวัคซีนอะไรที่ไหนธรรมดามันก็มีอย่างข้างเคียงร้ายแรงแน่จังน้อยเนาะ
เออก็ปกตินั่นแหละ
เดี๋ยวก็หาย
เออเดี๋ยวก็เศร้า
เราฉีดวัคซีนไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้
อืม พากันฉีดอยู่เป็นบ่น่ะ
ฮะ
ฉีดอยู่บ่
อ้ายฉีดสองเข็มเออ
เอื้อยเด้
เออวัคซีน
เออบ่ต้องฉีดดอกฉีดบ่ฉีดก็เป็นคือกันเบิดซุคนนั่นล่ะ
ย่านเข็มแต่ว่าฉีดหนาทีละสี่เข็มพุ่น
ว้า โอเคไปแล้ว ครับ นี่เราก็ถึงบ้านสวนลินที่เรียบร้อยแล้วนะคะแวะเอาเขาไปส่งอันพี่โอ๊ตพี่เยาเมื่อกี้นะคะ อัน ก็ถามอาการนิดๆหน่อยๆเลยแหละพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเดินเพิ่นกะ กินให้เป็นกินข้าวกินยาก็อาการก็อัปเดตอาการ พี่โอ๊ตพี่เยาได้ที่ช่องพี่โอ๊ตพี่เยานะคะ พี่น้องค่ะ ก็นั่นแหละ พี่โอ๊ตพี่เยาแต่ก่อนเพิ่นกะเคยเอาข้าวเอาน้ำไปส่งเฮาอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ นี่เฮาก็ว่าเนี่ยเอาข้าวเอาหยังมาส่งอ้ายอยู่เฮาก็ได้เอาไปส่งเพราะว่ากลับมานะคะ ตอนพี่โอ๊ตพี่เยาไปก็พอดีอัน ช่วงไปเที่ยวกลับมาไม่ได้ก็ได้กลับบ้านก็เฮาเพิ่งกลับมาก็เลยโทรถามอ้ายถามเอื้อยว่าเอื้อยอ้ายสิกินหยังบ่เพราะว่า อันหนูอยู่บ้านกำลังจะเข้าไปบ้านสวนเดี๋ยวจะแวะซื้อให้อยู่ในเรื่องซี้นะเพิ่นก็อยากซดร้อนๆแหละแต่ว่าร้านนั้นมันบ่เปิดก็เลย ถามว่าเอาข้าวมันไก่บ่ก็เลย แวะซื้อข้าวมันไก่ให้นะคะ แล้วก็เอามาซื้อมาฝากเด็กน้อยนะคะโทรถามแม่ลุยว่ามีไผสิกินข้าวมันไก่บ่ เอื้อยหญิงก็เลยว่าเออซื้อมาให้แหน่จัก3กล่องเอาให้เด็กน้อยกินเนี่ยก็เลยแวะซื้อมานะคะบ้านนี้นี่ลุย บ่อยู่เรือนน่าจะไปบ้านแม่แพ้วตอนนี้นี่ลุยน่าจะอยู่บ้านแม่แพ้วนะคะออกไปบ้านแม่แพ้วบ่เห็น มาฮอดบ้านสวนแล้วแม่ลุยก็จะอาบน้ำนะคะอาบน้ำแล้วก็จะพักผ่อน พี่หญิงก็อยู่ห้องออฟฟิศฮอดแล้วก็จะอาบน้ำพักผ่อนเจ้าของกินหยังวะติเจ้าของกินข้าวมาแต่เรือนแล้วกับแม่กับยาย ก็แวะทำทางซื้ออันนี้ล่ะ ซื้ออันนี้มากิน ซื้อขนมนี่ล่ะสาวๆกินขนมไหมนี่ เดี๋ยวไม่ได้ขออาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งหอนเนี่ย